สวัสดีครับ PB Card Game นะครับก็มาสู่คลิปรับสมัครแข่งนะครับ บัดดี้ไฟท์ออนไลน์นะครับ โดยจะทำการแข่งในวันศุกร์ที่ 10 นะครับกุมภาพันธ์นี้เวลาทุ่ม 45 ครับผม สำหรับกติการอบนี้นะครับ ก็ ไม่มี sideboard นะครับ เล่นแบบ no sideboard แล้วก็เล่นแบบ best of one นะครับ เนื่องจากว่า บัดดี้ไฟท์เนี่ยค่อนข้างกินเวลากว่าเกมการ์ดอื่นนะครับ แล้วก็ คนชนะตาแรกเนี่ย ค่อนข้างได้เปรียบไปเกินครึ่งแล้วนะครับ เนื่องจากช่วงนี้เนี่ยมันลำค่อนข้างนานนะครับ ก็เลยลองปรับกฎเป็น best of one ดูนะครับ เวลาการแข่งก็รอบละ 30 นาทีนะครับ คนแพ้รอบแรกยังไม่ตกนะครับ จะแบ่งสายบนสายล่างแล้วก็ไปแข่งรอบ 2 ต่อนะครับ ค่าสมัครรวมส่งนะครับก็ 99 บาท 99 บาท โดย promo จะมีทั้งหมด 8 แบบนะครับ 8 แบบ ได้ขั้นต่ำคนละ 8 ใบ นะครับ 8 ใบก็เลือก 2 แบบนะครับเจ้าของร้านให้อย่างละ 4 นะครับ โดย promo เนี่ย เราจะมาอธิบายกันคร่าวๆก่อนนะครับ ว่าเป็น world อะไรมั่งนะครับ ก็ ซ้ายบนนะครับตามรูปนะครับก็ เป็นของมังกรต้นกำเนิดนะครับผมเสริมพลังนะครับอันนี้เสริมของมังกรต้นกำเนิด ใบถัดมานะครับ Danger World นะครับ Danger World เนี่ย ไม่ฟอยนะครับใบนี้ไม่ฟอยนะครับ เป็นจิตสังหารเสริมพลังนะครับ แต่สามารถ ใช้ได้กับทุกสายนะครับ เพราะว่า ใบนี้ถ้าเกิดว่าเราไม่มีมอนในช่องกลางเนี่ยมันจะแจก double attack ให้นะครับ ก็ เป็นใบที่ดีนะครับ แจก double attack เล่นได้ทุกสาย ใบถัดมานะครับ Danger World อีกแล้วก็ ใบนี้ ใช้ได้ทุกสายนะครับ แล้วก็ไม่ฟอยด้วยนะครับ ไม่ฟอยด้วยใบนี้ชาร์จ3 gauge นะครับ เป็นใบชาร์จ3 gauge แบบเคาน์เตอร์ด้วยนะครับ โอ้น่าเก็บนะครับ น่าเก็บ ต่อไปนะครับ ใบขวาบนสุดนะครับ เป็นของไฟนะครับ เป็นคาถาไฟน้ำลมนะครับแต่ว่าเอามาเล่นกับสายไฟแหละครับพูดง่ายๆอัศวินเวทมนต์นะครับ ต่อไปนะครับ สายล่างนะครับ สายล่างกันบ้างนะครับ Danger World อีกแล้ว โอ้โห รอบนี้เสริม Danger World โหดนะครับ อสูรร้ายสายฟ้าข้าง Thailand Demon นะครับ ใบนี้ก็ ถ้าเกิดจะเล่นกับมอน กับ Danger เนี่ยเล่นได้เกือบทุกสายนะครับ เพราะว่ามันเอา monster บนสนามเข้า soul นะครับ ตัวมันมี double attack ด้วยนะครับ ก็ ถือว่าเติมมา Danger รอบนี้เนี่ยเอาไว้เล่นซับหลายสายเลยนะครับ ซับกันหลายสายเลย สามารถตามเก็บกันได้เลยนะครับ ของดีทั้งนั้นนะครับ ใบต่อไปนะครับ ขวานอัศนีไซโครนิกอากิโตะนะครับ ใบนี้จากกล่อง SCBT 01 นะครับ SCBT 01 ก็เติมหรูกันนะครับ เติมหรูกันจากในกล่องครับผม ต่อไปนะครับ ตัวนี้กาก้านะครับ กาก้าในร่างของ ใน World ของเดี๋ยวนะ World อะไรเอ่ย Star Dragon World นะครับ กากันตัวเควซ่านะครับ โอ้ทำฟอยล์มา ใครเล่นสาย GEO เนี่ยใบนี้ถือเป็นของดีเลยนะครับ ต้องเก็บนะครับ ต้องเก็บสถานเดียวเลยนะครับ ของดี สุดท้ายนะครับเป็นเวทเซตของHero World นะครับ สาย Battle Building นะครับ ใบนี้เวทเซต วัด Golden วัด Silver นะครับวัดทองวัดเงินนี่เองนะครับ เล่นกับ sup เกี่ยวกับ Battle Building โดยเฉพาะเลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 8 แบบนะครับ ได้ขั้นต่ำคนละ 8 ใบนะครับ ได้ขั้นต่ำคนละ 8 ใบแล้วก็ Danger ไม่ฟอยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า Danger เนี่ยไม่ฟอยนะครับ ก็ ทำการแข่งในวันศุกร์นี้นะครับ ทุ่ม 45 นะครับ ภายในเวลา 2 ทุ่มเนี่ยต้องมารายงานตัวแล้วนะครับ ถ้าเกิดไม่มารายงานตัวในเวลาที่กำหนดเนี่ยถือว่าสละสิทธิ์นะครับ ครับก็ขอบคุณน้องๆมากๆนะครับ ที่ฟังมาถึงณจุดนี้นะครับ ใครมีอะไรอยากจะเสนอ อยากจะบอกเราเนี่ยพิมพ์คอมเมนต์ได้นะครับ เราจะเก็บมาพิจารณานะครับ ส่วน จำนวนคนเนี่ยเราก็ รับประมาณ 8 คนนะครับน่าจะได้ไม่เกิน 8 นะครับ เพราะว่าโปรโมเนี่ยมีจำนวนจำกัดนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับว่า Best of One แล้วก็ไม่มี sideboard นะครับจัดมาแข่งกันได้เลย ใครเป็น FC ของเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องของเราก็ง่ายๆนะครับ เพียงท่านดู YouTube นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิป หรือว่าจะทำการสมัครแข่งออนไลน์ หรือว่าจะ pre-order กับทางร้านก็ได้ทั้งสิ้นนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย